เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่578ของปู่578ก็บ่ได้ลงเนาะพี่น้องบ่ได้ลงมา2งวดแล้ว เอาเฮามาตามกันต่อ ก็มาเบิ่ง ควบคู่กันไปนำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ลาวพัฒนามันสิ บ่หนีไกลกัน ก็คือยัง10ก็ยังออก2งวดติด ก็มื้อวันจันทร์ก็ยังมา62เนาะพี่น้องนี่มื้อวันจันทร์ยังมา62บัดนี้ก็มา29มื้อวันพุธที่4ก็มา29เลขล่างก็มา96มันสิบ่หนีไกลกันเอา มาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมาให้เบิ่ง ที่มันออก มื้อวันพุธ ที่นี่ก็มาตามวันศุกร์ของปู่578มื้อแรกนี่ สองทุ่มครึ่ง วันศุกร์6 6 6 ลาว
No.
ลาวพัฒนา ปู่5 7 8ปู่578ของปู่578ที่บ่มีเลขติดเลขเคียง จับปูจับคู่ให้เลย บนล่าง วิ่ง บนล่างวิ่งลูด2กับ6มาอีก2กับ6บนล่างวิ่งลูด2กับ6บ่มีตัวเน้นนะพี่น้องของปู578เลขวิ่งลูดบ่มีตัวเน้น จับคู่กับบ่มีตัวเน้น 26 27 37 36 ปูไหมาสี่คู่ก็มีเหล็กมีตกกันอีก26 27 37 36ว่ามีตัวเน้น ส่วนตกกัน ตกกันก็มี2 2 6 6 0 0ตกกันมี3คู่ กันเบิ้ล อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม แนวทางลาวพัฒนาของปู่ 578ส่วน เลขวิ่งบ่มีตัวเน้นได้พี่น้องได้บ่มีตัวเน้น แต่ก็มาทาสีให้มันสวยงามบ่มีตัวเน้น พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้ล่ะจับคู่ของปูก็บ่มีตัวเน้น26 27 37 36ส่วนตัวกันก็22 66 00อันนี้ตกกันนะพี่น้องนะตกกัน เอากราบขอบพระคุณปู่578ที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา แต่ว่ารัฐบาลไทยของปู่578ไปบ้านปู่ก็บ่ได้อยู่เนาะพี่น้อง ปู่ก็บ่ใครอยู่ ปู่บ่ใครสำบาย อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมากระจัดขัดกระพาน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเมื่อแรง สองทุ่มครึ่งก็ขอให้โชคๆมันหมานรวยๆเฮงๆสู้ผู้สู้คน เลข6272มันตรงกับของผู้ใดแน่6272เอา พี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดตรงเลขในใจตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนาของปู่578นึกสิมา26 27อีกบ่พี่น้อง เพราะว่ามือวันจันทร์ก็มา62แล้ว มา62มือวันพุธก็มา62แล้วก็มาเก้ามา29มา29นี่เนาะพี่น้อง อันนี้คือมือวันพุธก็มา29 96บัดนี้มือวันศุกร์นี่มา26 27บ่พี่น้อง เอาพิจารณาเบิ่ง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทาง มื้อแลง สองทุ่มครึ่งขอให้สุขๆมันๆเรื่องๆเฮงไปกับปู่578ของเฮา เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม